เพชรบุรีครับ
บ่ลงห้อย
ลงมาได้ครับแต่งัวขุนลงนี่คือรับรองมุนเลยครับ
โอ้งวนขุนมาแล้ว
ครับผมครับผมมันลงไปลงปุ๊บนี่มันสิไปเลยนี่
บ่ได้ใส่เขา
ครับผม
โอ้สองตัวพี่น้อง พูดอ่ะ <laughs> บ่ได้ใส่เขาเสือกเขา เอาเอามาส่งไผอยู่บ่หรือจังใด
เอามาขายนี่แหละครับไม่ได้ส่งครับผม
เอามาขาย ตัวเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ตัวละสามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง ตกตัวละจักโลล่ะครับนี่คิดว่า
ผมสั่งมาคู่นี่ตันสิบหาตันสิบโล
ตันหนึ่งกับสิบโล
ครับ
ขายเท่าไหร่ก่อนฮะ
หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้า ตัวละ ห้าร้อย กว่าโลครับ แต่ว่าตัวนี้สิใหญ่กว่าอยู่พี่น้อง ด้านนี้
เอาลงไม่เป็นเอาขึ้นรถว่าไรรถที่ตรงนี้รถอย่างเดียวเลย
ผู้ใหญ่อายุก็สิประมาณ ประมาณสองปีครับสองปีจักหน่อย ของเขาขุนเองบ่
ครับผม
อืม หกหมื่นห้านี่ ราคา ต่อได้บ่ครับหรือยังไง
ต่อรองเลยครับผู้กระถแกผมผู้เป็น
โอ้
เจ้าของงัว
ครับ <laughs> ตัวนี้สูงสิประมาณร้อยสี่สิบบวกครับตัวนี้สิประมาณร้อยสี่สิบด้านซ้ายมือผมตัวหนึ่งสิใหญ่กว่าเด้อพี่น้อง
ผมเห็นไลฟ์สดลงเฟซดูอยู่ในตลาดเขาเจริญเท่านี้แหละ
ครับ มีสองเจ้าสามเจ้าอยู่มาอันถ่ายทำ
ผมผมเห็นที่เฟซดูอยู่
ครับ มีมีเบอร์โทรบ่ห้อย
ต้องขอนำเฒ่าแก่ผม
เอาขอเบอร์โทรไว้หน่อยครับเท่าแก่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเก้าหก
เจ็ดหนึ่งเก้าหก
ครับ
หอย ซื้อเฮาซื้อหยังคือ
สันติครับสันติ
หอยสันติเนาะครับเนาะครับผม เอ่อ สองตัวนี้ เฮาสิ เปิดไว้เท่าไรเกาะหกหมื่นเท่าไรเกาะ
หมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าต่อรองได้งัวขุนมาแล้วเนาะครับเนาะอ่าผู้ใดอยากได้ไปขุนต่อหรือว่าอยาก เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังกะ โทรมาเนาะครับเนาะมาคุยกันเบิ่งอยู่บ้านเฮายังมีอีกบ่ครับรุ่นแบบนี้
ครับเนี่ยมันวันนี้มาเที่ยวก็เลยก็ติดรถมาด้วยนะ
โอ้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับเท่าแก่ครับผมฝากพี่น้องครับ ใหญ่ๆครับอ้วนๆห้อยเวียดเพิ่นบ่มักบ่นอแบบนี้เนาะเพิ่นบ่เห็นบ่ ได้ยังมาอยู่บ่ให้ไร
เดี๋ยวผม
ให้ลูกนี่บ่
ครับครับลูกขาลอย
เท่าไหร่ก่อ
สิบหกขาลอย
หมื่นหกห้าร้อยครับพี่น้องลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้งัวลูกแรก
ลูกแรกครับพี่น้อง <coughs> แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
ครับ
เครื่องอมประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
ครับประกันตำนี้
อ่าแข้งขาดีบ่มีหยัง
ครับ
หมื่นหกห้าร้อยมีคมเดียวบ่ให้ไร
ครับตัวนี้ตัวหนึ่งสิบหกห้าร้อย
แม่อัน
แม่แม่
ดังๆนี่บ่
ครับขายลูกมันออก
แม่แยกลูกครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้สูงสี่ ร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องเครื่องดำแม่แยกลูก ครับ บ่ลูกสองกับลูกสามนี่แหละผ่านไปแล้ว
ลูกสองตัวครับลูกสองตัว
ลูกสองเนาะ
ครับครับ
ต่อไปที่ลูกที่สาม
ครับ
หมื่นหกห้าร้อยคือกัน
ครับหมื่นหกร้อยคุยกันได้
อ่ะเบอร์โทรไว้ครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
ครับครับ
หอยลายสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับหอยลายอ่ะฝากแม่ลูก
ครับครับครับ
แล้วก็แม่แยกลูกครับหอยลายพี่น้อง อยู่
โอ้ยผมก็ย่างขึ้นไป
ผมเห็นงัวงามบ่ได้เด้มันเข่าตาโลดผม
แม่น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 มันก็สมมาเด้อสมโต
สมโตได้โดนไปไหน
ไปสองเดือนแล้วครับ
สองเดือน สิประมาณลูกที่สามครับในท้องถ้ามีสมสมโตไปแล้วสองเดือน อ่ะโอกาสติดมันก็สูงพี่น้อง
นี่แม่ลูก
สูงประมาณร้อยสี่สิบ ลูกตัวแม่ครับแดงเข้มๆเหลี่ยมมองๆครับลูกตัวแม่เพิ่นนี่ ลำตัวยาวครับ ลูกตัวเมีย สูงสิประมาณร้อยยี่สิบห้า บวกจังหน่อยครับลูกตัวแม่เพิ่นนี่ แม่สิประมาณร้อยสี่สิบ สมไปแล้วสองเดือนโอ้ เหลื่อมใสครับ เดี๋ยวเบิ่งด้วยสายตาก็คิดว่า แม่ม่านครับเพราะว่ามันเหลื่อมครับพี่น้องผิวพรรณเกลี้ยง
ครับนี่ลูกพ่อ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ตรวจเด้อพี่น้อง
ผมผมจะเอิ้นสามสิบสอง ร้อย
หางยาวครับ เปิดเปิดอยู่เท่าใดพอทิน
สามสิบสองครับ
โอ้ยพอท่านบ่แม่นพอทิน
เออพอท่านพอท่านสามสิบสองหาร้อยครับ
<laughs> พอท่าน สามหมื่นสองห้าร้อยเนาะต่อได้
ครับผมต่อได้
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
พอทันนะครับเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับพอท่าน
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเอาคุยกันต่อครับนี่พี่น้องมาเบิ่งเอ่อน้ำพอท่านอยู่พี่น้องแต่เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยพี่น้องก็สอบถามเบิ่งครับ
เออไปก็ผมโยนไปให้ เรื่องของกองประตูเรามันแล้วล่ะ
ดีครับพ่อพวน
เอาสวัสดีครับ
ได้ยังมาบ่ครับมื้อนี้
เออได้มาสามโผล่ได้มือเอาเบิ่งดูมือ
แม่นางตัวหนึงบ่กับโคมหนึง
เออเยี่ยมกันหลายเติบแล้วเออเอา
อุ้ยพี่น้องยางโก้เลยครับตัวนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้แล้วกินน้ำกินละเยี่ยมกินหลายเติบ
ตัวนี้เป็นยังไงพ่อพวนสถานะตอนนี้ มานหรือท้องว่าง
โอ้ตัวนี้ประกันม่านแล้วบ้านนี้
ประกันท้อง
เออสองเดือน
สองเดือนประกันให้เลยแม่นบ่
ม่านแล้ว ประกันม่านเลย
แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจเนาะ
ว่าท่านตรวจ
ครับแต่ว่าเพิ่นประกันให้ครับพี่น้อง สมสมยังมาพ่อพวน
สมตัวมาสมตัวมา
สมตัวสองเดือน
มา มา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 
ครับ
อ๋อมันถือสังเกตเจ้าของอยู่หรอแม่เขาก็ว่ามามาเรียนกลัวแล้วมาอยู่ห้องกับลายมือแล้ว
มาอยู่น้ำเฮาโดนมาได้ละตัวนี้ก็
สองสามอาทิตย์แล้วงวดตัวนี้มันอยู่
สองสามอาทิตย์เนาะครับ สูง ร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ สมโตวติพ่อพวน ครับผม
สมัยนี้มันดีหรอก
โอ้โครงสร้างดีครับพี่น้อง
ไว้รุ่นของเจ้าของพ่อ
ลำโตยาว
ครับผม ฮะ ห่วยแยกลูกก็แยกมันสิบ่แพงบ่ มันแยกแยกนี้ข่อยบ่คือหมู่นี่ข่อยแยกนี้ คันบ่แยกก็ว่าสามสิบเก้าคนเรา มันเป็นเท่าไหร่ก็ว่ามาเอา
ครับ อ่ะแม่ม่านเขาเปิดเท่าไหร่พ่อพวน
สามหมื่นเก้าโอ้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับพี่น้อง ลูกแรกท้องแรกครับอ่าสมโตสมโตเนาะ
แยกต้องแยก เอาเบิ้งเบิ้งขันมากก็คุยกัน
แข้งดำครับโบทครบเครื่อง ครับประกันท้องประกันตำนี้ให้สามหมื่นห้า
หูเงาเขานี่ จัดเป็นง่วงงามมาทำไมเนาะ
ครับ สุดยอดครับตัวนี้พี่น้อง โครงสร้างดียืนดีครับ
นี่ว่าพ่อหรือไม่มันว่ามีน้ำมีน้ำกาแฟออกมาอยู่วัน
ขาหลัง ตรง ครับ ส่งสัญญาณดีประกันให้เลยอ่ะโคมนี่เปิดเท่าไหร่พ่อพวน
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าแม่เขาบี้ครับพี่น้อง อ๋อ ทรงลูกแดงจังครึ่งลูกตัวแม่
เขาซื้อว่าน้อยคนละ
ลูกตัวเมียสิประมาณลูก สองหรือลูกสามนี่แหละพี่น้องตัวนี้ เครื่อง ดำครับ ทรงลูกแดงเข้ม โครงสร้างสูงใหญ่ครับแม่นี่ก็ได้ แม่ท้องว่างบ่พ่อเพื่อนตัวนี้
เนี่ยเขาสมแล้ว สมแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ใบมานำเขาว่าฝากเขาเอาใบมาให้ในเรื่องว่า
เอา เขาว่าสมใบบ่
สมใบมาสม
ได้โดนมาได้หรอพ่อเพื่อน
ได้เดือนกว่าอะไรมันว่า
เดือนกว่าเอาไปรุ่นเราเนาะครับเนาะ คมนี่เท่าไหร่ก็ครับเปิด
สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้า
ครับผม
ต่อรองได้คือกันเนาะ
ต่อรองได้คือการ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดพ่อพวนสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม ครับผม
อ่ะเด็ดๆครับงามกว่าหมูของสนามเมื่อนี้ครับจันไห้ตัวนี้เด้อพี่น้อง มาแล้วสองเดือนครับพี่น้อง สามหมื่นห้าพี่น้องเพิ่นเปิดไว้โอ้ย
พูดแล้ว
หกหมื่นเจ็ดหมื่นตะกี้ญาติกันพี่น้องรุ่นนี้ครับ
พูดแล้ว
อาดลาดครับ
เจ็ดหมื่นห้าคนละรุ่นนี่แปดหมื่นห้าคนละ
ครับ อ๋อฝากครับพี่น้องงัวงามพอพวนครับผม อ๋อสวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ครับพาพี่พ่อน้องมาอยู่สนามโคกเจริญครับพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมทุกมื้อวันเสาร์ครับพบพ่อพ่อพบกันได้เด้อพี่น้องขอกำลังใจครับพี่น้องเบิ่งแล้วกะเข้ามากะขอกำลังใจ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับผม อ๋อเบิ่ง สายงัวงามเพิ่นพี่น้องห้อยเอกเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม ได้ยังมาครับมื้อนี้
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูก
แม่ครับ
ตัวแม่บ่หัน
ก็ได้เอามาโลด
เอ่อ ลูกลูกที่ใดเพิ่นห้อยเอก
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกตัวแม่ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับพี่น้อง หัวโล้น มันหยังล่ะจะเพิ่นนั่น
หยอกกัน
ยอกันบ่ <laughs> หรือลูกลูกอยากมนกินนมบ่
ลูกหยอกหยอกกันคือครับ
โอ้หนาตึบครับ แม่หัวโล้น ลูกยังครับตัวนี้
เป็นลูกสร้างแดงครับ วี แอล แปดทับหนึ่งศูนย์สี่ครับ
วี แอล แปดทับหนึ่งศูนย์สี่ไอ้ช้างแดง
ครับผม
พ่อพันธุ์นอก
ครับ
อ่าตระกูล วี แอล ครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าพ่อพันธุ์นอกอายุได้หลายปานใดครับตัวนี้
ได้แปดเดือนครับ
แปดเดือนเอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครับผม
แปดเดือนสูงสิประมาณร้อยยี่สิบ
ยี่สิบห้าครับ
ห้าเนาะครับผม หนาครับ
หนาย่นครับหนังหนาครับ
ครับ หนาย่น <coughs> ติดด่างจักหน่อยครับพี่น้อง แม่หัวโล้น เออเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า อ๋อหัวงามพี่น้อง ได้ แม่พันธุ์แม่บอกทั้งนั้นได้ลูกตระกูล วี แอล ครับพี่น้อง เบิ่งเงาหางเด้อพี่น้อง สุดยอดครับ โคนหาง เครื่องดำ แม่นางน้อยตัวนี้ โอ้ทรงลูก จำครับพี่น้อง แม่หัวโล้นเฮ็ดเขาเฮ็ดเขามาเนาะแม่เพิ่น
ครับผมแม่เห็นเขา
ครับ
ตรงลูกครับแม่
ครับมีคุ้มเดียวบ่ห้อยเอก
ครับมีคนเดียวครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสามครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ครับผม
ห้อยเอกสว่างแดนดิน
ครับมักกับต่อรองกันได้ครับ
ครับเปิดเปิดที่เท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าไอ้แม่เป็นยังไงครับตอนนี้ครับสมหรือท้องว่าง
ครับ แม่ยังพันทับครับ
ท้องว่างเนาะอ่า
ครับกำลังจะเป็นสัตว์แล้วครับเดี๋ยวเบิ่ง
ครับเพราะว่า ทรงลูกทรง เนื้อทรงหนังมาให้ลูกเบิด
ครับแม่อยากจอยแน่บัด
แม่ก็เลย ครับแม่ก็เลยจอย <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยเอกอ่ะฝากโคมงัวงามห้อยเอกครับพี่น้อง ไปวน ได้ยังมาอยู่บ่
นี่นะครับนี่แม่ลูก
<coughs> แม่ ขาว
แม่ขาวลูกแดง
ลูกทรงลูกแดงครับ
ครับ ว่าลูกแรกเลยล่ะ
คือซีเมนธรรมชาติเนาะนี่เนาะ หัวโล้น
โลดธรรมชาติครับ
ครับ
ธรรมศาสตร์ ลูกกระโหลน
สูง สูงร้อยสี่สิบบวกครับ ทรงลูกดีครับ ให้สีแดงครับลูกตัวนี้ลูกลูกตัวแม่เนาะ
สีแดง ลูกตัวแม่ครับ
ลูกแรกหรือลูกสองคน
ลูกแรก
ลูกแรก อ่ะเบิ่งลูกกันนะ ไปเอ็นส้นแม่ทั้งคุณ นี่ ลาน้อยนี่ เครื่องดำครับ เปิดเท่าไหร่ครับวน
สามห้าร้อยราคาตลาด
สองหมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้อง ราคาสนามครับแข้งขาดีเนาะบ่มีตำหนิหยัง ครับ สองหมื่นสามห้าร้อย มีคมเดียวมาห้อยวน
เขาเจ้าห้องสี่สิบห้า
ของห้อยเอกครับคมนั่น พี่น้องเพิ่นมาถาม
มีมีงัวเถิกตัวหนึ่ง
อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวผู้หรือตัวแม่ทั้งนั้น
หมื่นสี่
ผู้น้อยหมื่นสี่
เอาเงินไปเฮ็ดใบมาให้แล้วก็แต่งไม้หัวหน้าเพิ่นคาท้ายทำอีกเด้อ
ตัวนี้สูงสิประมาณร้อยสามสิบ อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องผู้น้อยครับ
ห้อยวนหมดตัวนี้
แม่นครับสูงร้อยสามสิบ
ซื้อละซื้อละหมื่นสามมาสั่น
เอ่อ สิประมาณ ปีน้อยๆครับ ผู้น้อยตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ก่อนเปิด
หมื่นสี่หมื่นสี่
หมื่นสี่ ต่อรองได้เนาะ
ต่อได้
ครับเอาผู้น้อยเอาไปขุนต่อ เป็นพ่อพันธุ์พอได้บ่เนาะตัวนี้เนาะ
ได้ครับกล้องก็ดี
ครับ
แข้งขาใหญ่ดี
ครับแข้งขาใหญ่พี่น้อง สีกะใช้ได้ครับบ่มีบ่มีป่านครับบ่มีบ่ติดป่านครับตัวนี้เนาะ
อันนั้นน้ำลายมันดอก
ไปไว้สังเกตสัตว์พี่น้อง <coughs> หนังหนาดีครับตัวนี้ หมื่นสี่เนาะ
ครับ
เอ่อโคมนั่นสองหมื่นสามห้าร้อยเอาเบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดหอยวนวาริชภูมิเอาขอบคุณครับฝากพี่น้องครับผม มันกันนะพอได้ยังมาอยู่บ่ละ
ขายแล้วครับเนี่ย
ขายแล้ว หมานแล้ว
สบายใจ
ได้ขายคมไหนปอ
ขายโคมลูกเถอะครับ
ลูกตัวผู้หลายไปได้ละปอย
ขายเจ้าสองครับ
ตัวสอง
ครับซื้อเจ้าสามขายเจ้าสองหมด
โอ้ยเว้าคือแท้เนาะว่าแต่ลบกูนัดหันมากูนัด
ทางมาแก่พี่บ่น้ำแก่สบายใจแต่ว่าน้ำแก่ลุกไปเลยนะครับพี่น้อง
นี่แต่ไปนาเต็ก
นี่ครับพี่น้องสนใจอยากเบิ่งว่าแดงกับว่าเบิ่งในนะครับเด้อ
เอาของห้อยทมบ่นี่
หกพันบาทครับผม
เท่าใดก็
สิบหก
หมื่นหก
ครับพี่น้อง
ห้าร้อย
ครับผม ต่ออะไรครับผมต่ออะไรจักหน่อยนะครับเด้อ
หมื่นหมื่นหกซื่อๆบ่หรือหมื่นหกหมื่นหกซื่อๆเนาะ
เจ้าเกิดเลยห้าร้อยต่อพี่น้องมันถือว่าแพง
ว่าแต่ก่อนเปิดอันมาย่ำใดนี่มีหอยหาร้อยโลดจังซี่นะ
ต่อตัวพี่น้อง ต่อต่อหลายมาเถอะได้บาท
เอาแม่นาง เอ่อแดงๆครับ
เป็นหอดแม่
โอ้ทั้งนี้เป็นแม่เพิ่นแต่ว่าเขาเปิดแยกเนาะ
ครับเปิดแยกอันนี้ขายแล้วครับแม่มัน
ปล่อยไปเท่าใดล่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
สองหมื่นเจ็ด
มันเป็นแม่มันแล้วครับพี่น้อง
โอ้ ให้เวียดเลยไทย
มันให้เวียดครับ
เวียดเนาะนี่
มันสมไปสามเที่ยแล้วบ่ติดครับพี่น้อง ผมบ่ขายเลี้ยงเด้
ก็เจ้าสมหลอดหรือสมโตเนาะ
สมหลอดครับ
สมหลอดสามเดือน บ่ได้สมโตล่องเบิ่งบ่
ครับ
เอ้า ข้านสมแล้วล่ะว่าตีเบิดเงินน้ำไหลแล้วปล่อยไปสองหมื่นเจ็ดว่าซั่น
ครับผมเหลือแต่ลูกเพิ่นแหละครับสิบ
เอ้าอ้วนๆครับพี่น้องเลี้ยงงัวอ้วนหลายก็ยาก
แต่มันอ้วนแล้วพี่น้องยังขายเนื้อยังขายไง
ครับเอ้าตัวนี้สูงสิประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องเครื่องดำ
หมื่นหมื่นหกพันบาท
หมื่นหกต่อได้บ่ตัวนี้
ครับต่อได้หน่อยนะครับพี่
เออได้จังหน่อยอยู่เนาะ โอ้สีดีพี่น้อง
แดงดี
ครับแดงดีนังหนาดีอยู่พี่น้องเอ้ยประกันตำนี้ให้เนาะ
ครับผม
เอาเบอร์
ติดต่อครับผม
ครับผม
แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
หอยทมสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอัน คมเดียวเอามาคมเดียว
ครับผม
ฮะ
ค่าเจียวเขาพี่น้องแล้วบ่ได้มาหาหมู
ยังบ่ทันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮอตจะแล้วครับรถมันบ่แล้วง่ายเลยครับไปแล้วไปเรื่อยๆหน้าเจียวหน้าเจียวหน้าห้มูไปเรื่อย
โอ เจ้าของรถเกี่ยวเฒ่าแก่ใหญ่เฒ่าแก่ใหญ่รถเกี่ยวครับผม
ครับผมครับไปเรื่อยๆครับผม เจียวหน้าหมูหมูแล้วเบิดผลเลยครับยังแล้วจังแล้ว
ครับ เออมัน
มื้อนี้เสียรถไปบึงของลงครับพี่น้อง
มีนายหน้าหาให้บ่ทั้งพุ่นเออ
ครับผม งานยังหลายครับบึงของหลวงพี่น้อง
ครับเอาขอบคุณหลายๆห้อยทม
รับงานไว้ร้อยกว่าไรครับพี่น้องช่วงนี้ครับผม
ครับครับ จักสิเอาหยังเนี่ย <laughs> ห้อยทมก็ได้
ครับผมหลายอย่างครับผม
<laughs> มื้อนี้ บรรยากาศกลับมาคึกคักครับพี่น้อง เอ่อเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติครับหลังจากเอ่อพี่น้องเฮา เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาไปเอ่อ หลายผู้หลายคนก็เลี้ยวไป หลายแล้วล่ะครับ ส่วนมากก็ยังสิเป็นเขา <laughs> เขาหน้าทงเขาน้ำท่วมเขาล่มครับพี่น้องที่เหลือๆอยู่ ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง งัวควายก็เริ่มเข้าหลายครับพี่น้องเขาก็เริ่มมาเลาะมาเข้าสนาม แบบนี้นะแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันยังคึกคักมันยังเป็นแต่มาเลาะมาเบิ่งครับพี่น้อง ผู้ซื้อก็เป็นแต่ซื้อผู้อยากเลี้ยงก็เป็นแต่เลี้ยงครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศซื้อขายมันซื้อขายดีครับซื้อง่ายขายคล่องครับมื้อนี้เบิ่งเบิ่งอยู่นี่ ห้อยอินได้ยังมาบ่
นี่ครับ
ทีมงานห้อยอินครับพี่น้อง ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
เท่าไรครับคมนี่
สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม แม่สูงสิประมาณร้อยสามห้าบวกครับสิประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดเครื่องอม ท้องว่างบ่แม่ตอนนี้
บ่บ่รู้คำนาดอยู่ว่างอยู่ดอกก็ซื้อเขามา
ครับ คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะ ลูกตัวผู้ครับทรงลูก หนาครับ ผู้น้อยตัวนี้ตัวผู้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับสามสิบเท่าไหร่ก่อน
สามสิบสาม
สามหมื่นสามลูกตัวผู้ต่อรองได้ประกันตำนี้เห็นเนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ ครับประกันแข้งขาให้
เบิร์ดแล้วบ่ครับ
ครับตัวนี้จะมาขายแล้วตัวนี้
หลายไปไหนละปล่อยไป
ขายเก้ากับแปดร้อยครับ
แม่นาง เท่าไหร่ก่อน
เก้ากับแปดร้อย
สองหมื่นแปดร้อยเอาหมานแล้ว
ครับ ครับมันตัวหนึ่ง
ครับผมเอาเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้า
ครับ
ทีมงานหอยอินเนาะ
ครับ
หอยอินเพิ่นไปทางใดมื้อนี้ครับผม
เลี้ยงหมู
<laughs> อยากน้ำหมู
เป็นเพื่อนเป็นพ่อค้าหมูแล้ว
ครับ
หมูเต็มหลังเฮือนอยู่นั่น
ครับห้องแซวๆอยู่บัดนี้ <laughs> ทั้งหมูทั้งงัวทีมงานหอยอินเพิ่น เอาฝากพี่น้องครับผมสามหมื่นกว่าครับ ลูกตัวผู้พี่น้อง
สามหมื่นสามพ่อเปิดไปครับแม่ลูก
ใส่ลูกเพิ่นตัวใด
นี่ครับลูกเพิ่นลูกแม่
เงินทรงลูกคือเจ้าของคักอัน ติดด่างคือกัน
ดังคือกันครับ
แต่ว่าเป็นตัวแม่เนาะลูกตัวแม่
ครับผมตัวแม่
แม่สูงสิประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละพี่น้อง อ่ะนี่ลูกตัวเมีย แดงแดงติดด่าง แม่ท้องว่างบ่เรื่องใดตอนนี้
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเนาะคุยกันท้องว่างประกันตำนี้ให้
ประกันให้ครับ
เปิด
ท้องว่าง
ครับเปิดที่
สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ต่อได้
ต่อได้ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สี่เก้าหนึ่งศูนย์ครับ
สี่เก้าหนึ่งศูนย์ ห้อย
ตองครับ
ห้อยตองนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยตอง เอาฝากพี่น้องครับคมลูกโตแม่อีกคมหนึ่งครับพี่น้อง เฮ็ดหยังหรอพ่อทิน เฮ็ดหยัง จะเอาไปทางใด
ว่าสิเมียนแล้ว
มันสวยแล้ว
ไว้แล้วเด้
สวยแล้วก็บ่ลด
รถคือเก่า
อันว่าสันให้เราซื้อหัวหน่อยแต่แดงขายแพงให้เฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยส่งลูกพี่น้องเอ้ย
อัน
ลูกตัวแม่
สีบางเนี่ยขายอันถึกถึกมันหัวหน่อยขายเฮาตะละตัวละสีแดงขายแพง
เคยซื้อใส่หน่อยก็
พี่น้องเอ้ย
ซื้อเนี่ยขึ้นรถอยู่หั่นเพิ่นกันขายเฮือนอยู่ซั่น
บ่มักบ่เจ้อันงัวงาม
มักอยู่เป็นคนรถ
อยากได้แต่ลูกมัน
ลูกซ้ำเสีย
ลูกโตแม่ครับแม่สูงสิประมาณร้อยสี่สิบพี่น้อง โอ้ยเขาสมหยังมาหรอพ่อทินนี่
จังแม่
บ่ฮู้จัก เห็นมันงามกันทื่นรถมาติ โอ้คักเนี่ยพี่น้องทรงลูกไหม ลูกตัวเมีย สิประมาณลูกที่สามบ่พ่อทินตัวนี้
ลูกที่สองตัวตัวที่สามใน
ฮะ
ตัวที่สามในท้อง
ในท้องก็มีอีก
จักเขากาวาย
คิดว่า
เออมันมันมันตัวที่สามวะ
ถามีมันถอดถามีเนาะครับ
แต่ว่ามีเขาก็เพิ่ม
ครับ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้
ผมนี่
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นเจ็ด ประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะ อ่าบ่มีตำนี้หยังแข้งขาดี
พอตกพอถอน
ครับ
อย่างอื่นเบิ่งเอา
ครับเอา คุยกันท้องว่างสักก่อนทั้งแม่เพิ่นน่ะพี่น้องไปสมเบา สามหมื่นเจ็ดมีคมเดียวบ่พอทินมื้อนี่
คมเดียว
เอาเบอร์โทรไปครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้า พอทินงัวงามเอาขอบคุณหลายๆครับผมครับฝากพี่น้องครับเครื่องดำครับพี่น้อง เครื่องดำทั้งคู่
จักตัว
มีสองตัวก็เลยถาม
เท่าไหร่ล่ะคุณพ่อ ผมนี่ เปิด
ห้าหมื่นอยากได้ห้าหมื่น
ห้อง ห้าหมื่น ลูกแรกเพิ่นหรือลูกสองหรอห้อย ลูกตัวแม่
ในท้องเนี่ย
ฮะ ในท้องก็มี จักเดือนละครับในท้อง
สองเดือนกว่าแล้วล่ะ
สองเดือนกว่า
สมโต
สมโต สูงเท่าไหร่ล่ะพ่อได้วัดเพิ่นบ่
ประมาณ
บ่ทันได้วัดเนาะ ครับสิประมาณร้อยสามห้าบวกครับตัวนี้ ฮะ
สามแปด
ประมาณร้อยสามแปดเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นสมหยังมาล่ะครับคือ สมโตบ่โอ้ทรงลูกดีครับ ลูกตัวแม่ นี่พี่น้อง คุณลุนอยู่หนาครับ อืมหลาหน่อยแต่หยอกครับพี่น้อง ลูกตัวแม่แม่กระทบมันสองเดือน ใหญ่เลิกครับแม่นี่ หาหมื่นเนาะเปิดไว้
ครับ
ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
ว้าย ศูนย์ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
ห้าสามหนึ่งหก
ห้าสามหนึ่งหก
อ่า
ห้อย
ห้อยห้อยจง
ห้อยจงเนาะครับเนาะ
บึงของหลง
บึงโขงหลงเอาขอบคุณหลายๆครับผมฝากพี่น้องครับผมลูกตัวเมีย ประมาณสองเดือนครับ ทรงลูกดีครับขนาดสมตัวได้พี่น้องนี่ นี่โอ้ถ่ายหางจำครับหางดีครับตัวนี้ สุดยอดครับอ่ะฝากควายงามเพื่อนพี่น้องหาหมื่นครับต่อรองเอาครับพี่น้อง
บ่เสีย แบ่งแล้วแบ่งแล้ว คำว่าสองหมื่นบ่ให้เสีย
ถึงคอเสือพี่น้อง
แข้งแต่ยาบ่ได้สองหมื่นบ่เสีย โอ้ยกูหมายเอ้ยขายเพิ่นรถ ว่าขาย
นาขายเลยในตัวนั้นเขาขายช่องมันใหญ่เบลอเบลาเลยนี่
สองหมื่นยังรถไถอยู่
เออรถไถเขาเนี่ยเก้าพันห้าเนี่ยมัน
ขายเท่าไรตัวนี้
ขายเก้าพันเก้าครับ
เก้าพันเก้า
เดี๋ยวคว้ารีบดีบีบหนึ่ง
มันใจกว่ากองโฟเนี่ยมันชุมยาวเนี่ยเอานี่อันนี้เก้าพันห้า
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้สเปรย์ฉีดแล้ว ซื้อกันบ่ตกแตกอยู่ เอาสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็คึกคักครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นตะ เลาะตะเบิงตะชมอยู่ดอกพี่น้องอ่างัวเขาหลาย พี่น้องเขากลับมาเข้าสนามอีกพี่น้องไทบ้านแล้วก็พี่น้องน้าห้อยครับกลับเข้ามาถือว่าเต็มถือว่าแน่นครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศ คึกคักครับ เอ่อกลับมา สู่บรรยากาศที่ควรจะเป็นครับสนามใหญ่สนามโคกเจริญครับหลังจาก เงียบๆไปประมาณสองนัดครับ นัดนี้กลับมาคึกคักครับพี่น้องก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมพบพ่อว่าพบกันได้ทุกวัน เสาร์แล้วก็วันอังคารครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ